โคตรน่ากลัวเลย สยองเอาเรื่องนะครับ ตรงนี้นะครับโอ้โห ขออภัยด้วยบรรยากาศจะมืดๆหน่อยนะครับอุ๊ย
และวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาบางส่วนไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ปกครองควรร่วมรับชมและให้คำแนะนำกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่โอเคครับนะ ตอนนี้ เมื่อกี้คุยไปแล้วทีนึง <laughs> ลืมกดเปิดเปิดกล้อง อ่า คลิปนี้ผมพานานามาที่คลองเจดีย์บูชานะครับ ที่ตลาดนครชัยศรีนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะทุ่มมาฝ่าแล้ว ก็ กะว่าจะมาหาปลาสวายไฟปอกๆนะ ก็นี่ได้มาแล้วตัวหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยบรรยากาศจะมืดๆหน่อยนะครับ อุ๊ยมืดหน่อยนะครับ อุ๊ย ถึงถึงก็เหวี่ยงกระเด็นเลยครับ ตอนนี้กินสองตัวนะครับ เป็นเหยื่อด้วยขนมปังตะขอตัวเดียวอีกสองคันนี่จะเป็นของ เหยื่อของมิสเตอร์สันนะครับ นี่ครับ โอเคไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อีกตัวแล้วครับนะเหยื่อมิสเตอร์สันนะครับตัวนี้โหยังทำไฟไม่เสร็จเลย
โหยหาความรักความเมตตา
<laughs> มีอีกไหมไอ้งามไส้ มาอีกแล้วครับนะนะโอ้โหตอนนี้ไฟแสบตานะครับนี่ครับเป็นสวายไซส์ประมาณขนาดนี้นะครับ ก็จะมีเยอะนะครับที่นี่ ก็ที่นี่ปลามจะกินสักประมาณจากข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็สักประมาณ เอ่อหกโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่ม โอเค โอ้ย ครับนานาตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ที่นานาเห็นผมไม่ค่อยได้ใช้เสียงนะครับก็คือสองข้างทางเนี่ยฝั่งนี้ก็มีบ้านคนข้าม ข้ามคลองฝั่งโน้นก็มีบ้านคนนะครับผมก็เลยตกแบบว่าไม่ติดกระดิ่งแล้วก็ <laughs> ไม่ได้พูดเสียงดังอะไรมากนะครับผมก็เกรงใจนะเพราะตอนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเวลากินข้าวเวลานอนเวลาดูโทรทัศน์กันนะครับโอเคเราก็ไปลุ้นกันนะครับอ่าสำหรับ การตกที่เนี่ยผมว่า สมควรจะใช้ตะกั่วเล็กๆหน่อยนะแต่เพิ่มเพราะผมไม่ได้เปลี่ยนตะกั่วมามันเป็น ภารกิจเร่งด่วนเพราะวันอาทิตย์พรุ่งนี้ผมจะต้องไปช่วยอีเต้ยมันทาสีวันนี้ผมก็เลยเย็นวันเสาร์ผมก็เลยมาทำคลิปเผื่อไว้ก่อนก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตะเตรียมเซตอุปกรณ์อะไรให้มันได้เรื่องได้ราว เอ่อตามที่สมควรจะเป็นนะครับ อ่าปากต่อแล้วแล้วก็ วิธีที่ดีที่สุดนะครับของการตกตรงนี้นะก็คือ ยืนยืนยืนถือคันรอเลยนะครับเนี่ย นี่ว่าเราเอามาหลายคันเนี่ยเราอยากลุ้นใช่กัน ถ้าเรายืนถือคันรอเลยอย่างจังหวะเมื่อกี้เราก็คงไม่น่าจะพลาด นะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรก็สนุกสนุกครับตกเพื่อคลายเครียดอย่าซีเรียสอะไรมันมากโอเคครับ ว่าไงครับ โอ้ได้แล้ว ฮะ มาเหรอ ได้สามสี่ เนี่ยตรงนี้ไงเนี่ยหลังกล้องผมเนี่ยขึ้นจับจับเลย เพิ่งมาเหรอ นี่ไงย่อน ขึ้นเต็มเลย ครับนะนะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วนะครับ โอ้ยแสบตา <laughs> ปลาก็เงียบไปนะครับอาจจะสาเหตุน้ำวันนี้มันนิ่งเพราะที่นานาถามนานามาตอนเย็นๆเขาก็บอกว่าเมื่อวานน้ำก็นิ่งปลาก็ไม่ค่อยกินวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้ำนิ่งนะครับ ปลาก็อาจจะเงียบๆไป แล้วก็ตอนนี้บริเวณเนี้ยราวนู้นนะครับราวเหล็กเนี่ยยันสุดนู่นเลยครับ รู้สึกจะมีผมอยู่คนเดียว <laughs> โคตรน่ากลัวเลย ถ้าเกิดแบบว่าไม่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานี่ สยองเอาเรื่องนะครับตรงนี้นะครับโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ครับนะนะตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวรอนะครับรอดูว่าจะได้อีกสัก จะมีวาสนาได้อีกสักสองสามตัวไหมหรือตัวสองตัวก็ได้เดี๋ยวก็จะเอา พวกเนี้ยที่ได้เนี่ย จะไปทำเป็นกับข้าวในวันพรุ่งนี้ที่จะไปทาสีไว้เต้ยกันนะ ก็ถ้าไงก็ นานาช่วยเป็นกำลังใจให้ผม ลุ้นไปด้วยกันแล้วกันเป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันครับโอเคครับผมผมรวนหมดแล้ว มาแล้วครับ ไม่ทันขาดคำครับนะนะนี่นะครับ เหยื่อมิตรสันนะครับตัวนี้ ไม่ทันขาดคำนะครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลมฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้ นทรายน้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดู
ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะสามทุ่มแล้วนะครับ ก็สองคันที่ผมใช้เตี่ยวขนมปังนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นตะกร้อแล้วก็ปั้นด้วยเหยื่อของมิสเตอร์สันสูตรนมเนยลงไปนะครับเพราะว่า อ่าในสภาวะอาการน้ำนิ่งๆแบบนี้ อ่า เอาเหยื่อมิสเตอร์สันมาช่วยนะครับก็คิดว่าน่าจะ เรียกปลาได้ประมาณนึงนะครับผมและเห็นอยู่นะครับเมื่อกี้สองคันตอดเล่นพร้อมกันเลย ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆครับใกล้สามทุ่มนะครับ
รักใครที่เขาเมินได้แต่รักแล้วทำชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มอง
มาอีกตัวครับท่านผู้ชมตรงนี้ซัดคามือเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับซัดคามือเลย เอ้ยลืมบอกไป ฝากด้วยนะครับเหยื่อมิสเตอร์สันสูตรนมเนยนะครับสูตรนี้
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลมฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทรายน้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน
มาแล้วครับนะ นี่ครับ สวายไซนี้ก็กำลังสวยเลยครับตัวสักประมาณครึ่งโลได้นะครับ นี่ครับ ก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเพราะตอนนี้กำลังเก็บเหยื่อเออเก็บเบ็ดกลับบ้านพอดีนะครับ นี่ครับโอ้ย โชคดีครับได้ตัวสุดท้าย โอเคแล้วถ้ายังเกิดยังไงก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ไปเจอกัน ที่บ้านอีเต้ยแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับนี่ครับเหยื่อมิสเตอร์สันฟิชชิ่งสูตรนมเนยนะครับโอเคครับผม ครับโอเคครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสามทุ่มแล้วนะครับสามทุ่มครึ่งแล้วคืนนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับปลาสวายไซส์ป๊อกที่เรา มา ตามล่ากันนะครับก็จะได้ประมาณนี้ประมาณเจ็ดตัวนะครับมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นะครับผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนะนะดราม่านะว่า ปลาสวายไซส์นี้เอาตกไว้ทำอะไรก็ปลาปลาทุกตัวนะครับผมจะเอาไปทำกินนะครับเก็บไว้กินที่บ้านแล้วก็พรุ่งนี้จะไปทำกิน อ่าช่วยบ้านไอ้เต้ยมันด้วยนะเพราะพรุ่งนี้พวกเราจะต้องไปทาสีกัน นะผมแล้วก็สำหรับ ปลาสวายคลองเนี้ยก็จะมีประมาณไซส์ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงนาๆที่มาก็กระตก อย่างที่ผมตกเนี่ยตามริมริมริมราวสะพานเนี่ยแต่ก็ เงียบๆหน่อยแล้วกันเผื่อบ้านไหนเขามีหมามีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ช่วยรักษาความสะอาดด้วยนะครับผมก็คลิปยังไม่จบเพราะเดี๋ยวพบกันอีกทีพรุ่งนี้ เดี๋ยวต้องไปทาสีใบเต้ยก็จะเอาปลาพวกนี้ไปทำกินเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ว่าเชฟเต้ยเขาจะทำเมนูอะไรโอเคครับเดี๋ยวไปพบกันพรุ่งนี้เช้าครับ ครับสวัสดีครับนะนะก็วันนี้เรา อย่างที่พูดเมื่อคืนนะครับเราจะมาทาสีให้กับ แม่ แม่นาเต้ยมันนะผมก็นี่ครับเจ้าภาพอ้าวคุณเดินไปไหนครับสวัสดีครับวันนี้ก็มากันหลายคนนะครับมีนู่นครับแมนนางเล่นโทรศัพท์นู่นแล้วก็น้าอ้วนนะครับ นี่น้องแอลน้าเอกครับนี่ไม่ได้ตกปลาแต่ได้เจอหน้ากันเดี๋ยวก็จะทำการช่วยกันทาสี ที่เอื้ออาทรตอนนี้เราอยู่แถวหนองแขมนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาที่ตกได้เมื่อคืนนะก็เดี๋ยวจะทำเป็นกับข้าวกินกันช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับเพราะตอนนี้ก็ล่อเข้าไป เอ่อจะบ่ายโมงแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เปิดฝาก็ของสีเลยครับ โอเคนะครับไป มีแน่นอนกระดำกระด่างเนี่ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวทำไมเอ๊ะ เดี๋ยวอะไรทำไมเราเป็นคนอย่างนี้อะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มีอีกไหมไอ้งามไส้ พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
ไม่น่าเลยอ่ะ ไปซะแล้วอ่ะ
อ้วนอีกแป๊บเดียวเขาจะลดน้ำศพมึงแล้ว เหมือนแอลไม่โคตรเหมือนเลย แอลแม่งเล่นจริงเลย
อ่ะแล้วเต้ยถือถือถือนมแล้วเสิร์ฟมาใหม่แล้วรอ แมวมาแล้ว เจ็บมือ
อร่อยไหมเสียบพอ
ครับ
เรียบร้อยนะครับ
เชิญเชิญเชิญอันนี้คือเมนูชื่ออะไร
ครับนะตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วก็เมนูก็เรียบร้อยนะครับสำหรับต้มยำหน่อไม้ดองมั่วๆไปของเมนูไอเติ้ลมานะครับก็วันนี้ก็
เต้ยเต้ยเต้ยไม่ใช่เติ้ล
เออไอเติ้ลมาด้วยเอาวันดีดิ ตอนทาสีไม่มา
ตอนกินแล้วมาปุ๊บ
มาตอนกิน <laughs> นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่ เฝ้าติดตามชมเรามาถึงตอนนี้นะครับก็ไงต้องฝากฝังนะครับสำหรับ เหยื่อของมิสเตอร์สันนะครับสูตรนมเนยที่ได้ไปลอง ปลาสวายไซป๊อกๆมากับเมื่อคืนนี้นะครับก็ได้มาพอสมควรกับบรรยากาศที่น้ำนิ่งๆนะครับ มึงไม่สนใจกูพูดเลย <laughs> ก็ ขอบคุณนะทุกท่านแล้วก็ไปติดตาม รับชมคลิปหน้าว่าพวกเราจะไปตกปลาที่ไหนกันนะครับแต่สำหรับตอนนี้พวกพวกเราก็ขอกินข้าวเย็นกันก่อนนะครับผมสำหรับทีมงานพรานปลาเย็นต้อง ลาทุกคนไปก่อนครับไอ้เต้ยสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ